Hello ทุกคนเราไปเจอพิกัดที่กินข้าวใหม่มาค่ะ จะบอกว่าคุ้มค่ามากปักหมุดที่โรงแรมทราเวลลอดนิมมานนะคะเขาคือข้าวแกงบุฟเฟ่ในราคา
อ่ะ
หนึ่งร้อยสิบเก้าใครที่ยังไม่ได้มาเนี่ยถือว่าพลาดมากนะคะฉันไม่ได้โม้นะคะอีฉันไปกินมาแล้วจริงๆ
ใคร อี
คือมันดีงามต้องบอกต่อไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นเส้นขนมหวานสลัดบาร์ของกินเล่นคือเพียบนี่เลยค่ะโรงแรมทราเวลลอดนะเดินเข้ามาเจอน้องฮิปโปตึกหมายเลขสามเห็นป้ายแล้วเดินตั้งซื่อเข้ามาจ่ายตังค์ได้เลยจ้าบุฟเฟ่เขาจะมีเฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
ไม่ นี่ เห็น บุฟ
เที่ยงถึงสี่โมงเย็นราคานี้รวมเครื่องดื่มแล้วไม่จำกัดเวลาจ้าเริ่มที่กล้วยทอดเลยค่ะทอดใหม่สดๆร้อนๆหลายคนบอกอร่อยอร่อยจริง station ของทอดเขามีให้เลือกถึงสี่อย่างเลยนะคะแล้วทำไมเราต้องเลือกตักมาหมดเลยสิจ้าหรือใครที่ชอบกินข้าวราดนะคะเขาก็มีให้เลือก
จ้ะ ส หรือ
สองสาม เมนูเลยนะฮังเลยั่วมากค่ะแม่ตักค่ะตักหม้อนี้จำชื่อบ่ได้แต่มีสามชั้นตักค่ะน้ำพงน้ำพริกผักนึ่งก็มีจ้าไทยเมนูประจำชาติก็มีกับเขาด้วยนะ
ฮัง หม น้ำ ผัด มุ้ยเขามีเส้นก๋วยเตี๋ยวด้วย
มุมของคนมักเส้นนะคะ ขนมจีนน้ำยาขนมจีนซาวน้ำแล้วก็ขนมจีนน้ำเงี้ยวว้ายฟินขาดไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
เมนูข้าวซอยไก่มาขนาดนี้แล้วก๋วยเตี๋ยวเรือต้องมาค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าน้ำเจ้มจนอร่อยถึงใจมาก
อ่ะ เพื่อนรัก confirm
ยังไม่หมดค่ะ welcome to มุมของคนชอบกินแซ่บนะคะ ส้มตำอร่อยมากเรากินตำปูปลาร้านะคะ เผ็ดแต่ว่าโคตรชอบน้ำตาจะไหลแต่ว่าชอบมากกินอีกสลัดบาร์เบาๆสำหรับคนอยากกินอะไรล้างปากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีผลไม้ตามด้วยของหวานจ้าโอ้ยอันนี้คนไปแล้วนะคะ หน้าตาก็เลยไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่แต่ว่าอร่อยมาก ตรงนี้เป็นมุมเครื่องดื่มนะคะ ก็มีกาแฟให้กดแล้วก็มีน้ำหวานเบาๆดีจริงทุกคนมากินเถอะ
เบา